สวัสดีจ้าอันนี้เจ้าของรูปหล่อเจ้าของไม้ต้นนี้นะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
มี
ประธานชมรมครับ
อันนี้ยังไม่ตั้งชื่อแต่ว่ามันคือโชคเก้าชั้นกลายซึ่งบางคนเขาจะเรียกว่าทรงเขาแกะ
เก้าอี้เราออกมาหมดยังห้าสิบตัว ผมว่ายังอยู่นะ
ใช
ทรงเขาแกะนี่นะขอ
่ ใช่ครับเป็นไม้แปลก
เจ้าของต่ำหน่อยได้ไหมคู่กับไม้หล่อๆอ่ะโอ้โห
เห็นไหม
แสงไม่ได้แสงไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
แสงไม่สวยขอนี่นี่อันนี้แสงได้กว่าโอ้โหเจ้าของหล่อๆกับไม้สวยๆอายุอายุอายุต้นไม้ไม่ใช่เจ้าของนะ
ครับ ต้นนี้มากกว่ามากกว่าสามปีนะครับ
ตอนนี้ไม้ยังลงมาเรื่อยๆนะครับ
สามปี
เป็นไม้เมล็ด
อันนี้ไม่รู้สวนไหนมาจากป้ายวัดสุพรรณบุรีนะครับ
สวนอยู่ไหนจ๊ะ
สวนอยู่สุพรรณนี่ครับบ้านสวนภาวัต
ฝากเบอร์โทรฝากอะไรได้หมดเลยนะเผื่อแฟนคลับยายพินอยากได้
อ๋อได้ครับคือตอนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย
มาจากสุพรรณบุรีนะครับ
ต้นต้น ต้นต้นต้นแม่เนี่ยมันเป็นไม้เขียว
วันนี้มากัน
แต่ว่ารุ่นลูกอ่ะเป็นไม้สีหมดละก็จะมีที่ได้จำนวนเยอะหน่อยก็จะเป็นทรงนี้ที่เป็นด่างขาวเหลือง
ทุกภาคนะครับ
เขาหลวงขนลุก
อ่าใช
แล้ว
่
ถ้าสมมุติว่าอีกนานไหมจะมีแบ่งปัน
ใกล้แล้วครับภายในปีนี้แน่นอนได้ถ้าสนใจก็
เบอร์อีกครั้งหนึ่ง
อ่าโอเคครับถ้าสนใจก็เป็นบ้านสวนภาวัตครับศูนย์เก้าห้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าห้าสาม
ช้าช้าชัดจะเลย แล้ววันนี้เรามีกี่ต้นเนี่ยของเราอะ
วันวันนี้เอาไม้แปลกมา
โอเค
แต่ก็น่าได้อยู่แล้วล่ะบัญชี
ก็เลย <laughs> ขอบคุณครับ
อะไรนะอีกทีหนึ่งเขาแกะ
ใช่ครับเขาจะเรียกกันว่าทรงเขาแกะ แต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อแบบเป็นทาง
วันนี้มันมันไม่คิดว่ามันมีเยอะขนาดนี้นะเมื่อวานมาแต่แปดโมงวันนี้มาสายคิดว่าไม่มีไม้เยอะเท่านี้
อ๋อ
ขอบคุณนะรูปหล่อแล้ว
ขอบคุณครับ
นิสัยดีด้วยน่ารักมาก และอีนี้ก็ได้ไม้แปลกอีกต้นนะ ฮะ
เป็นเก้าชั้นครับเก้าชั้น
เก้าชั้น
พี่ชาที่เอาไประยองต้นลูกมันไง นึกออกปะที่มันเป็นด่างเหลืองอะ
สี่ห้าหกแล้วหกแล้วเหลือสามชั้น
ไอ้นี่ไงเราต้องคอยดัดใบถ้ามันไม่
ไหนไหนมาอธิบายอีกรอบหนึ่งสิให้สวยอย่างเงี้ยทำยังไงอ่ะเอาคลิปหนึ่งเลยนะรูปหล่อเลย อ่ะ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 เดี๋ยวขอยายพินหันทางนี้นะไม่งั้นมันไม่สวย เนี่ยหาวิธีเลี้ยงให้สวยให้หล่อแบบเนี้ย
อันเนี้ยครับคือคือตัวเขาแกะเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าเขาแกะเนี่ย
จ้ะ
ทรงใบมันนะใบมันจะค่อนข้างชิดกันเวลาที่มันที่ว่ามันเกิดออกมาใบอ่อนอ่ะเราจะต้องคอยดัดมันทุกครั้งที่มันมีใบอ่อนหรือว่าบางทีเวลาที่มันแทงใบออกมามันจะแทงมากกว่าหนึ่งใบมันจะไม่เหมือนโชคเก้าชั้นทั่วไป
อ๋อ อ๋อ
เราต้องเด็ดออกบ้างเพื่อไม่ให้ใบมันเบียดและเสียอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างบนนะครับ
อ่ะอ่ะนี่นี่นะ
เนี่ยใบใบอ่อนมันออกมาเห็นปะ
อ๋อ
พอพอมันยาวสักพักเราต้องช่วยมันดัดให้มันออกเป็นทรงไม่งั้นมันก็จะแตกแล้วก็เสียไป
อ๋ออันนี้คือยังไม่ได้ยกยอดยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่างอย่างต้นนี้อย่าง เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างตำหนิอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้เกิดว่าจากอะไรนะมันเป็นธรรมชาติของมันที่มันจะต้องมีแตกบ้างเพราะใบมันกรอบมันมันมันบาง
อ๋อ แล้ว วัสดุปลูกสวยๆอย่างเงี้ย
วัส วัสดุปลูกใช้เป็นวัสดุที่โปร่งที่สุดครับก็อันนี้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวล้วนเลยมะพร้าวสับล้วน
อ๋อแล้วก็ปุ๋ยละลายน้ำ
อืม ใช่ปุ๋ยสิบสามสิบสามสิบสามออสโมโคสสูตรเสมอได้
นี่จ้ะ
เลี้ยงไม่ยากครับ เลี้ยงไม่ยากแต่ว่าต้องคอยดัดใบเพื่อให้มันทรงมันสวย
<laughs> เลี้ยงไม่ยากแต่เลี้ยงให้สวย
ใช่
ยาก
<laughs> ใช้เวลาด้วย
สวยมากขอพูดได้คำเดียวว่าสวยมากยอมกราบคารวะเลย
เต้ เต้ เต้มาที่ร้าน รัตดากระถางสวยมาเอาพัดลมไป ที่หน้าเวทีสองตัว ร้อนมาก
นี่จ้ะเขาแกะ
นะตอนนี้เก็บหมดร้านค้าประจำเก็บพัดลมหมด เนื่องจากว่าข้างในร้อนมากนะครับ
ยอมเขาเลยดีกว่า ยอมเขาเลยยอมเขาเลยต้นเนี้ย สวยมากสวยจริงจ้ะถ้าอันนี้ก็ อันนี้อันนี้ก็คล้ายเขาแกะแต่ไม่ใช่แต่เราจะเอามือไปโดนของเขาไม่ได้เลยนะไม้ประเภทเนี้ยเพราะไม้มีราคามากเวลาเดินอะ สมัยก่อนยายพินเข้าวงการมาใหม่ๆเวลามาดูของเขาใส่เสื้อแขนยาวหรือสะพายกระเป๋ามาเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ เสื้อผ้าเราอาจจะไปเกี่ยวของเขาใบหักต้นนึงอะมันมีราคาแพงมากอันนี้ก็สวยมาก อันนี้ก็ได้ใบแปลกอีก ต้นไม้ไม่จำเป็นว่าสวยนะไม่จำเป็นต้องว่าเออซื้อมาสีสันสดใสนะไม้ไม่มีสีก็สามารถสวยได้เนี่ยเห็นไหม แถวนี้มีแต่ไม้เขียวทั้งนั้นเลยนะ และอันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้ก็แปลกและอันนี้เล็บคุด เล็บคุดว่าสวยแล้วมาเจอเขาแกะโอ้ยหัวใจจะละลาย การที่ได้มาในงานเนี่ย <laughs> เอ๊ะสอยเขาแกะ <laughs> ไปดูสวยมากนี่พิธีกรรูปหล่อ สวยมากเลยเนาะ
พ่อค้าแม่ค้านะครับ มีเวลาว่างก็มาดูนะครับไม้กอไม้ดำนี่เกิดแน่นะครับ มาดูสวยงามมากแต่ละต้นนะเนื่องจากว่า เจ้าของทำแล้วไม่รู้ไปขายที่ไหนเมื่อก่อนก็ตัดยอดขายกันหมดตอนนี้พอเราจัดประกวดเนี่ย เยอะมากนะครับ
สวยมาก
เป็ดน้อย ยิงคนเดียวเลย
คนเยอะมาก
เป็ดน้อยทั้งว่างเนี่ยมาถ่ายวิดีโอให้หน่อยนะ ทันไหม ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเนี่ยเกิดแน่นอนตลาดราคาจะพุ่งนะครับ โดยเฉพาะไม้กอพุ่งแน่นอนนะ